สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำข้าวต้มมัดใต้นะคะ ก็จะมีวิธีทำนะคะ ก็จะมี แช่ข้าวเหนียวนะคะ เอาไว้3 ชั่วโมงนะคะ ก็500 มิลลิกรัมนะคะข้าวเหนียว แล้วก็ถั่วเหลือง 200 มิลลิกรัมนะคะ แช่ไว้นะคะ แล้วก็มี หมูสามชั้นหั่นเป็นเส้นนะคะ ประมาณ200 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยก็1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ วิธีทำนะคะ วิธีทำก็ จะใช้ ถั่วเหลือง200 มิลลิกรัมนะคะ ที่แช่ไว้ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ พริกไทยนะคะ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทย1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือป่น1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ ห่อนะคะ แล้วก็ใส่ เกลือ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ที่หมูสามชั้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วคนนะคะ คนที่หมูสามชั้นนะคะ แล้วอันนี้ก็ผสมกัน นะคะถั่วเหลืองข้าวเปลือกนะคะ แล้วก็แช่แล้วก็ใส่เกลือ กับพริกป่นนะคะ เอ้ยใส่เกลือกับพริกไทยนะคะขอโทษนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาห่อค่ะ แล้วก็มาห่อเลยนะคะ เตรียมห่อลักษณะห่อนะคะ ห่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เอาวางเข้านะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เอาวาง ไปนะคะ แล้วก็ใช้ใบตองนะคะ แล้วก็ เทลงไปนะคะ ใส่ ใส่ข้าวเหนียวก่อนนะคะ เรียงไปก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วย ถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเขียวที่เท้าเปลือกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาหมูสามชั้นใส่ลงไปนะคะ เป็นเส้นใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปค่ะแล้วก็ตามด้วยถั่วเหลืองเท้าเปลือกค่ะถั่วเขียวเท้าเปลือกค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ห่อนะคะ ห่อก็พับมุมทั้งสองมุมนะคะเข้าไปอย่างนี้นะคะ ห่อทั้งสองมุมเข้าไปเลยค่ะ พับเข้าหากันนะคะ พับเข้าหากันทั้งสองข้างนะคะ หากันทั้งสองข้าง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ห่อเข้าไปสองข้างนะคะแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็มัดนะคะ ใช้ตอกมัดก็คือใช้ก้านกล้วยนะคะครัวไทยใช้ก้านกล้วยประยุกต์นะคะ ห่อแล้วก็มัดนะคะ ให้แน่น ครัวไทยใช้ก้านกล้วยนะคะกาบกล้วยเป็นไอ้นี่ มัดนะคะ มัดเป็น3กระป๋องนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานมันหวาน เอ้ยไม่มีหวานนะคะ มีมัน แล้วก็หอมพริกไทยนะคะ ข้าวต้มมัดใต้นะคะ มัดเป็น3กระป๋องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปนึ่งนะคะนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จนะคะไม่นึ่งก็ต้มนะคะ2อย่างนะคะ มัดเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นอันนี้ค่ะ ข้าวต้มมัดใต้นะคะ ครัวไทยประยุกต์ใช้ก้านกล้วยนะคะ เป็นที่มัดนะคะ แล้วก็ทำไปอีกค่ะ ก็ใส่เหมือนเดิมนะคะ ใส่ ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใส่ หมู3ชั้นนะคะ เป็นเส้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วเขียวทอดเปลือกที่แช่ไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เรียงให้สวยๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาห่อพับข้างเข้า เอาเข้าทั้งซ้ายทั้งฝาแล้วก็ห่อเป็นมัดๆนะคะ มัดไปนะคะ ห่อพับไปนะคะ ให้มันแน่นๆนะคะ แล้วก็ม้วนลงไปนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็มัดด้วย ก้านกล้วยนะคะ กาบกล้วยนะคะ เป็น เส้นๆนะคะ ยัดอย่างนี้นะคะ มัดไปค่ะ แล้วก็นึ่งประมาณ1ชั่วโมง ไม่นึ่งก็ต้มนะคะ 2อย่างนะคะ ข้าวต้มมัดใต้ จะมีรสชาติเค็ม แล้วก็ มันจากถั่ว หรือถั่วเขียวทอดเปลือกนะคะ มัดเป็น3ท่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปนึ่ง ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ทำใส่ถาดด้วยค่ะ ครัวไทยก็จะมีแบบใส่ถาดด้วยนะคะ ก็จะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปก่อนนะคะ ใส่ข้าวเหนียวไปครึ่งนึงนะคะ แล้วก็ใส่ หมูสามชั้นไปเป็นเส้นนะคะ ใส่ลงไปนะคะ จะมีรสชาติเค็ม มันจาก ถั่วเขียวทอดเปลือกนะคะ แล้วเราก็ไปนึ่งนะ ถ้าเป็นถาดนี้ก็ต้องนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เรียงด้วย ถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปอีกค่ะใส่ถั่วเหลืองลงไปแล้วก็ข้าวเหนียวลงไปทับไปทีค่ะ ข้าวต้มมัดไข่ข้าวต้มมัดใต้ถาดแล้วก็ห่อด้วยนะคะครัวไทยทำสองอย่างเลยนะคะถ้าคนไหนไม่มีใบตองก็ใช้ ถาดนะคะ ถาดก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเอาไปนึ่งเลยค่ะประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เอาไปนึ่งนะคะนึ่งประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนึ่งไปครึ่งชั่วโมงนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ข้าวต้มมัดใต้ถาดกับข้าวต้มมัดใต้มัดนะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำข้าวต้มมัดใต้ มัดแล้วก็อย่างถาดนะคะเสร็จแล้วนะคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทยขอให้ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ